สวัสดีครับ ผมกมลจาก สี่สองห้า Audio นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่านะครับ หรือว่ามาสรุปนะครับ เกี่ยวกับทรงหูฟังของ True Wireless ในปัจจุบันนะครับ ว่าเดี๋ยวนี้มันออกมาหลากหลายรุ่นมากเลยนะครับ ก่อนเราไปชมคลิปกันนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทาง สี่สองห้า ครับ แล้วก็หูฟัง True Wireless ปัจจุบันนะครับ ถ้าเกิดแบ่งแบบง่ายๆนะครับ ก็จะออกได้เป็น สอง กองนะครับ ก็คือจะมีกองที่เป็น in ear นะครับ แล้วก็กองที่เป็น earbud นะครับ อย่างเช่น earbud เนี่ยก็อย่างเจ้าตัว Soundpeats True Air สอง อย่างนี้นะครับ ทรงเขาก็จะไม่มีจุกที่ยื่นเข้าไปในหูนะครับ หรือถ้าเกิดเป็นแบบ in ear เนี่ยเขาก็จะมีจุกยื่นเข้าไปในหูนะครับ ซึ่งทั้งสองแบบเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะครับ อย่างเจ้าตัว in ear ที่มีจุกเข้าไปในหูเนี่ย ข้อดีของเขาก็คือมันจะซีลเสียงกันเสียงภายนอกได้ดีกว่านะครับ ทำให้เราสามารถได้ยินรายละเอียดของเสียงเพลงจากหูฟังได้มากกว่า โดยเฉพาะในย่านเสียงเบสนะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นตัว earbud เนี่ย ข้อดีของเขาก็คือว่ามันจะสามารถใส่ได้อย่างสบายกว่า ใส่ได้ยาวนานกว่า ใส่ได้ทั้งวันนะครับผม แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราฟังเพลงเนี่ย เราจะได้มิติเสียงที่กว้างกว่าด้วยครับ แล้วก็รูปร่างหน้าตาของหูฟัง True Wireless ในปัจจุบันเนี่ยนะครับผมก็จะมีแบ่งเป็น สอง อย่างนะครับ นั่นก็คือเจ้าทรงที่มีก้านนะครับกับทรงที่ไม่มีก้านนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างทรงมีก้านคืออย่างเจ้าตัว EarFun Air Pro นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับ จะมีก้านอย่างนี้นะครับ ส่วนทรงที่ไม่มีก้านนี่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อย่าง EarFun Free Pro ตัวนี้นะครับ ก็คือนี่ครับเป็นประมาณนี้ไม่มีก้านนะครับผม ซึ่งข้อดีข้อเสียของทั้งสองแบบนี้ก็มีแตกต่างกันไปนะครับ อย่างเจ้าตัวมีก้านเนี่ยข้อดีของเขาคือเราหยิบจับง่าย เราสามารถหยิบก้านออกมาปุ๊บใส่หูฟังได้เลยนะครับผม แต่ข้อเสียเขาก็มีเหมือนกัน ผมเจอในเฉพาะบางรุ่นนะครับ ที่แบบก้านเขาจะแบบหนาๆใหญ่ๆหน่อยครับ แล้วแบบเบียดเบียดเข้าไปในหูผมอย่างเงี้ย รู้สึกมันเจ็บเหมือนกันนะครับผม แล้วก็อย่างเจ้าตัวที่ไม่มีก้านเนี่ยนะครับ ข้อดีของเขาก็คือว่าพอเขาทำไม่มีก้านอย่างเงี้ยทำให้ตัวเขาเล็กนะครับ แล้วกล่องเขาก็เล็กไปด้วยทำให้พกพาได้สะดวกขึ้นนะครับ แต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือว่ามันมีพื้นที่ให้เราจับได้น้อยครับ มีโอกาสที่เราจะหยิบแล้วแบบหลุดหล่นได้โดยง่ายนะครับผม แล้วก็ในหน้าตาหูฟังที่ไม่ไม่มีก้านนะครับ เขาก็จะมีแบ่งออกไปอีกประมาณ สอง ประเภทนะครับ นั่นก็คือทรงที่มันจะมีเจ้าตัวนี้ครับผม คือมี Ear Fin นะครับผม กับอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่จะมีเจ้าตัว Ear Wing หรือ Ear Hook นะครับ ก็แล้วแต่แต่ละเจ้าเขาจะเรียกกันไปนะครับผม ซึ่งไอ้สองแบบไอ้สองอันเนี้ยนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อสำหรับการใส่เพื่อออกกำลังกายหรือเล่นกีฬานะครับ อย่างเจ้าตัว Ear Wing อย่างเงี้ยใส่ปุ๊บคล้องหูเนี่ยไม่มีทางหลุดออกจากหูเราแน่นอนนะครับผม แต่มันก็มีข้อเสียนะครับ ขนาดกล่องมันครับ มันก็จะใหญ่ตามเจ้าตัว Ear Wing ไปด้วยนะครับ อย่างเจ้าบีดอย่างนี้นะครับผม เพราะงั้นเขาก็เลยมีอีกแบบนึงขึ้นมานั่นคือเจ้าตัว Ear Fin นะครับ ทำให้เราสามารถพกพาได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ก็อย่างที่ต้นคลิปผมได้บอกไปนะครับว่าถ้าเกิดเราแบ่งออกมาเป็นสองกองเนี่ยจะมี in-ear กับ earbud นะครับผมทีเนี้ยไอ้เจ้าตัวที่เป็นทรง in-ear เนี่ยกองเนี้ยนะครับผมเขาจะมีการดีไซน์ที่แบบแตกต่างกันออกไปแบบหลากหลายมากมายนะครับผมขอสรุปออกมาเป็นทั้งหมดสี่ทรงนะครับนั่นก็คือ Square นะครับผม Round นะครับ Custom Light นะครับแล้วก็ Special Design นะครับผมมาดูที่แบบแรกนะครับคือแบบ Square นะครับแบบ Square ก็คือเจ้าตัวหูฟังที่แบบเป็นทรงแบบเหลี่ยมๆอย่างนี้นะครับผมข้อดีของเขาก็คือว่าพอมันเป็นเหลี่ยมอย่างเงี้ยทำให้เขาคำนวณพื้นที่ในการเก็บเข้ากล่องเงี้ยมันน้อยนะครับผม นะครับก็คือพกพาง่ายนั่นแหละอ่ะว่างั้นนะครับผมต่อมาก็คือทรงที่เป็นทรงราวนะครับก็คือแบบทรงกลมๆนะครับอย่างเจ้าตัวนี้นะครับผมเห็นไหมครับ จะเป็นทรงกลมอย่างนี้นะครับข้อดีของเขาคือสามารถให้เราแบบใส่ได้สบายขึ้นนะครับผมมากกว่าเจ้าตัวที่เป็นแบบ square นะครับผม แล้วก็จะมาอีกทรงนึงก็คือเจ้าทรงที่เป็นแบบ custom light นะครับผมก็อย่างเจ้าตัว Fender Tour อย่างนี้นะครับผม คำว่า custom light ที่ผมนิยามขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าทรงเขานะครับจะเหมือนกับเจ้าตัวคล้ายๆกับเจ้าตัวหูฟังที่เราพิมพ์หูเวลาที่แบบ นักร้องนักดนตรีที่เล่นบนเวทีครับเขาต้องพิมพ์หูขึ้นไปเพื่อแบบเป็นคู่ใครคู่มันอย่างนั้นนะครับผมแล้วพวกอย่างเจ้าตัว Fender อย่างนี้หรือว่าเจ้าตัว เค ซี เค แซด เนี่ยแหละเจ้าตัวนี้นะครับ เอส เอ ศูนย์ แปด อย่างเงี้ย เขาก็จะแบบดีไซน์ให้มันคล้ายๆกับเจ้าตัว Custom In Ear นะครับผมแบบมีการทำจะงอยมีการเว้าเข้ารูปให้มันเข้าหูเรามากขึ้นนั่นเองนะครับผมเพื่อการสวมใส่ที่กระชับขึ้นนะครับผม แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือพวกอย่าง Special Design นะครับก็อย่างพวกแบรนด์ดังๆอย่าง Sony อ่าอย่าง บี แอนด์ โอ อย่าง Jabra นะครับที่เขาจะมีทีม อาร์ แอนด์ ดี ของเขาในการวิจัยแล้วก็ดีไซน์ทรงหูฟังออกมาอย่างของ Sony นะครับเขาก็จะบอกว่าเขามีวิจัยออกมาว่าเฮ้ยต้องเป็นทรงแบบ Tri-hole นะครับผมที่แบบเขาได้ไปเอาหูจากหลายคนทั่วโลกเนี่ยมาคำนวณวิจัยแล้วรู้แบบว่าเฮ้ยต้องเป็นทรงนี้แหละใส่ได้ทุกคนทุกคนใส่แล้วกระชับนะครับหรืออย่าง บี แอนด์ โอ เองก็บอกว่าเฮ้ยฉันก็ไปหามาเหมือนกันได้เป็นทรงเนี้ยออกกลมๆหน่อย นะครับผมใส่ให้ทุกคนเหมือนกัน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการเล่าสรุปนะครับหน้าตาหูฟังทรงหูฟัง True Wireless ในปัจจุบันนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมแล้วล่ะครับว่า ฉันจะต้องไปเลือกหูฟังทรงไหนหน้าตาแบบไหนที่มันจะสามารถเข้ากับการใช้งานในชีวิตประจำวันของแต่ละคนนะครับผมซึ่งทางเว็บไซต์ สี่สองห้า degree ดอท คอม เนี่ยเราก็ได้มีการแยกนะครับหน้าตาหูฟังแล้วก็ทรงหูฟังไว้ในหน้าเว็บเรียบร้อยนะครับก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สี่สองห้า degree ดอท คอม รีวิวชัดคัดของดีสั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ครับ